เอาโดนครับอืมหมาย โดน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  แบบนี้ที่โดน โอ้โดน ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ พอกันที่เก่านะครับผม ออกหายิงปลานะครับผม วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวนะครับหมายข้างทางนะครับผม นี่ครับรถแล่นอยู่นี่ ก็ยิงไปแล้วล่ะครับดอกนึงครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังนะครับผม มันอยู่เลิกนะครับ นี่ผูกไว้อยู่นะครับ ผมก็เลยว่ายังบ่ทันลงดีกว่าผมเดี๋ยวผมว่า จอดอีกก่อนจะข้าวนะครับ ถ้าบ่มีปลาแล้วผมสิลงเอานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ อาจจะมีแต้มอีกบ่นะครับผม ตัวนี้ยังบ่นับนะครับว่าเป็นแต้มนะครับเพราะว่าปลายังไม่ได้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนครับจะครึ่งชั่วโมงนะครับผม แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าตัวนี้สิอยู่บ่นะครับคือเงียบๆไป เอ้ สบายสบายตัวเลย ยังหน่อยอยู่ ใจเย็นละ ตายใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวลงเอาก่อนครับ รู้สึกว่าเสือกที่บ่แล่นแล้ว มีความบาดเสียวแล้วครับผม โอ้ยอย่าอยู่ในเด้อ อยู่ในงานเขาได้นี่ ตื่นเต้นฟรีเลยครับ แต่เปอร์เซ็นต์บ่อยู่นี่ห้าสิบห้าสิบแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าสายบ่แลนแล้ว โอ้แต่จะเอาลงเอาแต่แรก อืม ถ้าอยู่ก็เป็นจังบุญ <laughs> บ่อยู่ก็จ้อย ครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ลงไปเอากับบ่ได้เอากล่องลงไปนำนะครับ บ่คิดบ่เห็นว่าสิ เป็นปลาตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับผม ตั้งแต่ยิงมานี่ตัวนี้ใหญ่แฮงครับ ปลานิลตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งด้วยกันนะครับ นี่นะครับผม ใหญ่แฮงครับรุ่นนี้ เบิ่งหัวมันใหญ่กว่ากำปั้นผมนะครับ โอ้โห น่าจะสองโลขึ้นนะครับตัวนี้ ใหญ่ใหญ่สุดเท่าที่เคยยิงมาแล้วนะครับ โอ้ ใหญ่แฮงตัวนี้คางแดงจนครึ่งนะครับผมนี่ คางแดงครึ่งเลย มามาแล้วครับ เดี๋ยว เก็บปลาก่อนนะครับผม ขึ้นมาปั๊บก็ได้ยิงเลยครับมือมันสิมานะครับ ครับผม ก็ ไปเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ตอนแรกนึกว่าจะหลุดนะครับ เห็นมันบ่ดึงนะครับผมก็เลยลงไปเอานะครับผม ปลานิลตัวใหญ่อยู่นะครับผม น่าจะมีสองบวกขึ้นนะครับ ขึ้นมาปั๊บได้ยิงเลยนะครับผม เดี๋ยวจอบจะข้าวนะครับตรงนี้ถ้าบ่มีก็เดี๋ยวย้ายไปจอบตรงต้นนั้นนะครับผม ถ้าบ่มีก็คือสิได้กลับนะครับผม แต่ผมคาดว่าน่าจะบ่เข้าแล้วแหละ เพราะว่า <laughs> ลงไปเอานะครับผม แต่กับบ่ฮู้นะครับผมเดี๋ยวลองเบิ่งอีกจะข้าวหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผม โดน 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 โดนโดนโดน โดน โดนแล้วครับผม อืม จะปะถือ โดนโดนโดน มานนะครับผม เกือบเขาปลา ออกมาสองตัวเมื่อกี้ หมานหมานมันหมาน นี่คือหมานแท้มันนี่ โอ้ ไงขึ้นที่นี่ ถึงแล้วปะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวแก้ผ้าอีกแล้ว เดี๋ยวลงไปเอาก่อนครับผม โอ้ดิลงอีกแล้วครับผม ว่าแต่สิบุมีป้าขึ้นมานะครับผม มาเสย เออ หำเปียกหำเปียก โอ้บ่เลือกตัวนี้ ได้น้ำเลือก โอ้ใหญ่บ่แพ้กันนะครับผม อุ้ยอุ้ยเกือบขาดแล้ว โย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  จกเหงือกจกเหงือกจะเหยียดจกเลือกนะครับผม โอ้ยเกือบบ่ถือครับผมนี่ถ้าดึงนี่ขาดนะครับนี่ ดึงนี่ขาดแท้ โอ้แต้มที่สองครับผมหน่อยก็ตัวนี้หน่อยนึง โอ้ ฮอดแห้งวันนี้ โอ้ตัวนี้ก็บ่น้อยนะครับผมใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับโลขึ้นแน่นอนครับรุ่นนี้ ไปครับเก็บปลาครับผม มานะครับ ย้ายไม้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวนั่งซ่อมอยู่นี่จะสามสิบนาทีนะครับ ที่ว่ามีก็คือกลับบ้านครับผม วันนี้กับมานนั่นแหละครับ เดี๋ยวมีปลาแลนพานนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันนะครับผมวันนี้ก็ประมาณอยู่นะครับ นี่นะครับผมผลงานนะครับวันนี้ สองแต้มนะครับ เป็นรุ่นโลขึ้นนะครับผม มาเทียบเนี่ยครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นะครับผมเทียบกับรองเท้านะครับผม นี่นะครับผมอาจจะมีสองขึ้นนะครับ ต้นตัวน้อยก็จะประมาณโลนะครับ วันนี้ก็คือสิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมจังใดก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องน้อยๆให้นำในเด้อครับผม จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปครับผมกลับบ้านครับ สวัสดีครับผม